สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่าง หากคุณกำลังมองหาบล็อกแบตไร้สายอยู่แล้วก็เราขอแนะนำบล็อกแบตไร้สาย เก้าสิบเก้า โวลต์ยี่ห้อ MARTEN มาพร้อมกับกล่องจัดเก็บอย่างดี ภายในกล่องมีแบตเตอรี่มาให้ถึง สอง ก้อน แบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบเก้า โวลต์ ความจุแบตเตอรี่มากถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ และยังมีหัวสว่าน สกรู และบล็อกแถมมาในกล่อง ความเร็วรอบนะครับ ศูนย์ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที สามารถปรับมอเตอร์หมุนซ้ายขวาได้ และยังสามารถใส่เป็นหัวสว่านและบล็อกได้ มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่และไฟ แอล อี ดี สองชิ้นงาน ด้วยความจุแบตเตอรี่ถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ทำให้คุณใช้งานได้ยาวนาน สะดวกไม่ต้องชาร์จบ่อย เหมาะสำหรับช่างมืออาชีพอย่างคุณ สนใจบล็อกไฟฟ้าไร้สาย เก้าสิบเก้า โวลต์ยี่ห้อ MARTEN ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย